สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาวดราก้อนบอลเลเจนด์ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends แล้ววันนี้ก็มีเจ้าตัวน้อยมาด้วยนะครับผม จะอัดคลิปก็ไม่ยอมนะครับ จะมานั่งด้วยอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องเอามาด้วยนะครับ
Okay.
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็บางทีอาจจะให้เจ้าตัวเล็กเปิดด้วยก็เป็นได้นะครับผมก็ลองดูครับเผื่อมีดวงกันนะครับผม อย่าซนจริงๆเลยเนี่ย เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ที่มาใหม่กันนะครับ The Full Might นะครับเป็น Jiren Full Power ก็เป็นตัวละครที่เท่อยู่พอสมควรแล้วก็เก่งด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีท่านบิวมาด้วยนะครับ เป็นท่านบิวตัวใหม่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเก่งกว่า LF ตัวแรกแน่นอนนะครับ เพราะมี skill ที่สามารถตัดให้ตัวที่มีตายเกิดนะครับ มี skill คืนชีพนี่ไม่สามารถคืนชีพได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับผม ไอตัวนี้ก็อะไรครับเนี่ย ซนจริงๆเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ มีเจ้าตัวน้อยติดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมลูกผมมันซนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Z Power List กันสักหน่อยดีกว่านะครับ แล้วรอบนี้ก็เป็นแบบ double ด้วยนะครับ double Z Power นะครับ ถ้าเปิดได้คือการันตี 1,200 Z Power เลยนะครับผม ถือว่าได้ก็ยังดีนะครับ 1,200 อย่างน้อยเปิดมาทีเดียวก็ 3 ดาวเลยนะครับ ไม่ต้องไปยัด Multi Z ให้ 3 ดาวนะครับผม แต่ถ้าเปิดได้ 2 ตัวก็ 6 ดาวเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ยังดีกว่าที่เปิดมาแล้วได้ 600 เพราะว่าช่วงหลังๆนี่ผมรู้สึกว่าตู้นี่ก็ จะมีแบบว่าคูณแบบเป็น double บ้างเป็น triple บ้างนะครับผม เพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ LF บางตัวออกมาใหม่ๆ 2 ดาวนี้เล่นแทบไม่ได้แล้วนะครับผม รอบนี้ก็จะมีตัวละคร Legend Limited หลายตัวอยู่นะครับ 3 4 5 6 7 ตัวนะครับผม แต่ตัวสุดท้ายนี่ไม่ค่อยอยากจะได้เลยนะครับบิว LF ขอเป็นบิวตัวใหม่ดีกว่านะครับผม ตัวข้างตู้ที่ไม่ใช่ LF ก็ไม่ได้แย่มากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันจะแย่มากตรงที่เราได้ X Team กับ Hero นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดู step กันสักนิดนึงนะครับ ว่ามีทั้งหมด 6 step นะครับผม step แรก 300 step ที่ 2 500 step ที่ 3 ก็ 700 และ step ที่ 4 และ 5 1,000 นะครับผม แล้ว step ที่ 6 ก็เป็น step ฟรีนะครับ ผมก็จะเปิดวนเอาสักรอบนึงแล้วกันครับ เพชรก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับ มีน้อยน้อยนะครับ บางทีก็ไปเอาตี Equipment เล่นหมดนะครับ ก็เอาไปเอาการันตีบ้างอะไรบ้าง เพชรก็เลยมีอยู่เท่านี้นะครับผม ก็วนได้รอบเดียวนะครับ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปทีหลังนะครับผม มาดูกันนะครับว่าเราจะเกลือหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วเปิดตู้เจฟีดไปนี่เกลือหนักๆเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลย
No.
แย่เลยนะครับมาครับ เดี๋ยวเราไปล้างเกลือกันสักหน่อยนะครับ ด้วยการเปิดตู้เจฟีดเนี่ยนะครับผม 20 cc นะครับ ล้างเกลือไปก่อนนะครับ เผื่อไปเปิดโอ้โหล้างเกลือแต่มีเมฆสีทองนะครับ20เพชร โอ้น่าจะเป็น sparking นะครับแบบนี้ ดวงมาอ้าวโอ้โหอะไรครับนี่ ทำไมมีบาดักมาเฉยเลยนะครับเนี่ยมีบาดักนี่การันตีตัวใหม่หน้าตู้แล้วนะครับผมโอ้โห 20เพชรคุ้มๆกะมาเปิดล้างเกลือนะเนี่ย
Okay.
อะไรกันครับนี่จะเป็นตัวอะไรครับ โอ้โห Final Form Freezer นะครับมี skill คืนชีพไอตอนเราเปิดตั้งหลายพันเพชรไม่ออกนะครับผมเปิด20เพชรออกเฉยเลยนะครับอะไรกันครับนี่
นี่บ้าหรือเปล่า
จะมาล้างเกลือก็กลายเป็นไม่ล้างเกลือซะงั้นนะครับเป็นดวงดีไปเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดไปเปิด
ฮะ
ตู้ใหม่จะเกลือหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าเสียงลูกผมเข้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับซนเหลือเกินพอดีวันนี้อยู่คนเดียวนะครับแม่ไปทำงานนะครับผมก็เลยต้องอยู่กับผมผมหยุดงานนะครับวันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้ามีเสียงแทรกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหอะไรกันครับนี่ยังตกใจไม่หายนะครับ20เพชร ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ถ้าคิดในแง่บวกก็คือ ดวงดีครับวันนี้มากับดวงนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเปิดตู้จีเรน Full Power กันนะครับว่า เราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับดวงกำลังมาห้ามหยุดนะครับหยุดแล้วเดี๋ยวจะฉุดไม่อยู่นะครับผม ไปเลยครับลุยกันที่ step แรกครับ300เพชรนะครับผม จะเกลือหรือเปล่า มาครับโอ้โหไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะครับเนี่ยยังไงครับ โอ้โหยังเป็นเลดพูครับยังพอได้ลุ้นแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่ครับโอ้โบลี่มาครับอย่างนี้จะการันตี LF แล้วนะครับผม จีเรน Full Power ของเราจะมาเลยหรือเปล่าครับ ยังไงครับโอ้โหมาได้ลุ้นตั้งแต่ step ที่2เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ step ที่2ครับ step แรกเลยนะครับเนี่ย ยังไงครับ มาดูกันครับผมการันตี LF ครับมาแล้วครับโอ้โหตัวแรกก็เป็น LF เลยเป็นโอ้โหโกคู UI ครับ ก็ดีใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเปิดไม่เคยได้เลยนะครับผมตั้งแต่ มันมาใหม่ๆเลยตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับที่ผม เก็บเปิด 20,000 เพชรนะครับไม่ได้เลยนะครับเกลือเน้นๆยับๆแล้วมาในตอนนี้นี่อะไรกันครับนี่ มาตอนจะตกเมตาไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าสะสมนะครับเพราะผมยังไม่มีเลยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะมาแค่ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับผม นี่ก็ซนจังเลยเนี่ยลูกเอ้ย
ถ้ากิ่งเท่านั้น
ไปนั่งข้างล่างก่อนไปดูการ์ตูนก่อนไป โอ้โหหันมาอีกทีเจอแชมเปี้ยนโลกนะครับเนี่ยมิสเตอร์ซาตาน ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ 3,000 เอ้ย300ครับไม่ใช่ 3,000 ก็ได้โกคู UI มาก็คุ้มนะครับ มาเราไปลุยกันต่อนะครับผม step ที่2 500นะครับ ยังไงครับ อ้าวมีโหลดนะครับผม มาครับโอ้โหตอนนี้โล่งๆ field โล่งๆแต่มีหลายพ่อล่วงลงมาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับยังไงครับเตะวุดกันไปนะครับ ยังไงครับโอ้โหซิลเวอร์พูลครับอย่างนี้อ้าวแต่ยังแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าอยู่ จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ อาจจะเกลือก็เป็นได้นะครับเนี่ย ยังไงครับเกลือครับเกลือยังไม่มีอะไรให้ลุ้นครับจะมี Sparking มาให้เราสักตัวหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยจะหมดแล้วครับ5ตัว โอ้โหเกลือยับยับครับ ไปลุยกันต่อนะครับโอ้โหแต่ก็ดีใจอยู่นะครับได้ UI ก็ ผมก็อยากได้มานานแล้วครับแต่มาได้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปเล่นยังไงนะครับเนี่ยตัวก็เริ่มเก่าแล้วดาวก็ได้แค่3ดาวเองนะครับโล่งอีกแล้วนะครับแต่ยังแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าครับต่อยตุ้ยท้องเหวี่ยงไปครับผม ยังไงครับโอ้โหซีเวอร์พูลนะครับอ้าวแต่ว้าไปครับปล่อยพลังขึ้นเต่าอัดหน้าเจฟฟีดไปครับผม ยังไงครับ จะได้หรือเปล่าครับโอ้โหเจฟฟีดจริงๆครับ ยังไงโอ้โหมาแบบ double เลยนะครับเจฟฟีด อ้าว Sparking มาแล้วครับเป็น โอ้โหโคตรเก่าเลยนะครับเซนไคไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโกคูซุปเปอร์ไซยา3ร่างนี้นะครับ แต่ก่อนนี่เก่งเลยทีเดียวตอนนี้ผมคิดว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับ ยังไงครับจะเกลือยับยับเลยหรือเปล่าครับโอ้โหได้ UI มาตัวเดียวนะครับอยากได้จีเลนครับไม่เอา UI แล้ว รอมาตั้งนานไม่มาทีตก meta แล้วเพิ่งจะมาอะไรกันครับนี่เหมือนแกล้งกันชัดๆไปลุย step ที่4ครับลุยต่อแบบรัวๆครับเอาให้เพชรหมดครับเพชรเราน่าจะหมดพอดีนะครับเหลือประมาณ200นะครับผม โอ้โหฉากนี้ได้ลุ้นเลยครับโกคูซุปเปอร์ไซยาบูกับโกลเด้นฟรีเซอร์แถมมีพี่เถาบินผ่านด้วยนะครับ น่าจะได้ลุ้นครับ step นี้จะมีอะไรให้เราได้ลุ้นกันครับเป็นโอ้โหเป็น Red Pool ครับก็ยังดีครับถ้าเป็นโกลเด้นพูนี่แจ่มเลยนะครับยังไงองค์โกคูแพ้วิทมาไหมหรือเบจิต้ามาครับอ้าวเบจิต้าซุปเปอร์ไซยาบูมานะครับอย่างนี้ ประสานพลังกันไปครับเจฟฟีด ยังไง Sparking มาตัวแรกครับโอ้โหมาแล้วครับผมท่านบิว เยี่ยมเลยครับผมเป็นตัวใหม่นะครับไม่ใช่บิว LF ดีใจยิ่งกว่าบิว LF หลายเท่าเลยนะครับ ยังไงครับยังมีการันตี Sparking อีกหนึ่งตัวนะครับ จีเลน full power มาได้แล้วนะเนี่ยยังไง Legend Limited ครับเป็นโอ้โห มาแบบ double อีกแล้ว โกคู UI เรามา2ตัวแล้วก็เป็น6ดาวเอ้ยก็ทำเป็นเล่นไปก็เล่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปรีวิวด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเปิดไม่ได้ก็เอา ID ลองไปเปิดได้แล้วก็มาทำรีวิวมันก็ยังไงอยู่เดี๋ยวเรามาทำใหม่นะครับถึงจะเก่าแล้วนะครับแต่ถ้าเห่อสักอย่างยังไงก็เล่นได้นะครับผม ก็จะดีใจดีไหมครับเนี่ย อยากได้จีเลนนะครับมาเปิดเนี่ย ยังไงครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ การันตี Sparking 2ตัว อ้าว มีอีกตัวครับเป็น โอ้โห ทั้งจากโลกอนาคตนะครับ เก่าแล้วครับ เก่ากึกเลยครับ ตัวนี้เซ็นไคเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงครับ โอ้ย อย่างน้อยก็ UI เราก็6ดาวนะครับผม ก็ยังดีนะครับ ปลอบใจตัวเองไปอีกแล้วนะครับ ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ก็เท่นะครับ เพราะเมื่อก่อนนี่โคตรอยากได้เลยนะครับ ไม่รู้จะดีใจดีไหมครับ มาลุยกันต่ออีกหนึ่ง step ครับ เดี๋ยว step ฟรีเราจะให้เจ้าตัวน้อยเราเปิดนะครับเนี่ยซ่อนอยู่ข้างหลังผมครับเนี่ย มุดมุดอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะมาเปิด step ฟรีกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห หลายพออยู่ครับ ยังไงครับ แต่โล่งๆเหมือนจะไม่ได้อะไรนะครับเนี่ย ยังไงต่อยเสมอกันไปนะครับ เอสพูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่นะครับ อ้าวฟิเซอร์เจ็บซะแล้วนะครับ เมื่อกี้ต่อยเสมอกันไปทำไมเจ็บซะได้ครับเนี่ย ยังไงครับ จะมี Sparking มาให้เราลุ้นหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ ตัวที่2เป็น legend ไหมโอ้โห มาซะพุงพุ้ยเชียวนะครับ ยังไงครับ มา Sparking 1ตัว legend โอ้โห เบจิโต้นะครับ ร่างนี้ไม่เซ็นไข่สักทีนะครับ เจ้าเนี่ยน่าจะเซ็นไข่ได้แล้วนะครับ มานานแล้ว อ้าว Sparking มาแบบติดๆ โอ้โห ได้โกฮังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่ผมยังไม่เคยได้นะครับผม ก็อยากได้อยู่พอสมควรครับ เป็นตัวที่มี skill คืนชีพตายเกิดนะครับผม แต่ทำไมจีเลนเราไม่ออกเลยครับเนี่ย จะว่าดวงมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ได้ตัวเกลืออะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตัวหน้าตู้ที่เราต้องการ มันก็เหมือนเกลือนะครับผม โอ้โห หมดแล้วนะครับ เพชรเราเหลือ step ฟรีแล้วนะครับ มาลูกมาอยู่นี่มานี่ มานี่ เดินมา เปิดให้พ่อหน่อยเลย อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ กด กด กดดิ กด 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 จิ้ม จิ้มให้โดนดิ จิ้ม จิ้ม จิ้มเลย กดอีกทีนึง กด กด กดตรงนี้ กด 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 นี่ครับ อ้าว หัวเราะชอบใจครับมาครับ เราจะมาลุ้นพร้อม เจ้าตัวเล็กกันนะครับ อ้าว ยังไงเปิดเสร็จไม่สนใจ โอ้โห ซุปเปอร์ไซย่าบลูกับโกลเด้นฟิสเซอร์แถมมีดราก้อนบอลด้วยนะครับ โอ้โห น่ารักมากเลยนะเนี่ย เปิดได้ขนาดนี้ ปลื้มเลยครับแบบนี้ ยังไงครับ เป็นเลดพูครับ ยังไงมายู มายูเอาจีเลนไหมพ่อนะมายู ยังไงครับ เราจะได้กันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ โอ้ผลักพ่อทำไมเนี่ย เอาดูดูดู อ่ะ นั่ง นั่ง มาแล้วครับ เกลือครับ ต่อครับ ต่อครับ ยังครับยังไม่มีอะไรให้เราได้ลุ้นกันนะครับ แต่รอบนี้การันตี Sparking นะครับผม2ตัว โอ้โห คิวนะครับ แย่เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ เหลืออีกตัวนึงครับ เผื่อได้ลุ้นนะครับ ฉากโคตรได้ลุ้นนะครับ แต่ตัวทำไมไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับเนี่ย มาอีกหนึ่งตัวครับ เป็นยังไง โอ้โห โคตรเก่าการันตี Sparking จริงๆ เหลืออีกตัวไหมเนี่ย มีฟุกฟุก โอ้โห คิดว่าจะมีฟุกฟุกมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เกลือครับ โอ้โห ฉากโคตรน่าลุ้นเลยนะครับ มาอยู่ ฉากน่าลุ้นมากเลยนะครับ ลูกผมเปิด แต่ว่าทำไมตัวละครกลับกลายเป็นอย่างนี้ไปซะได้ เศร้าใจเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็อด7ดาวพอดีเลยนะครับเนี่ย ได้เซ็นไขแล้วครับ ยังไงครับเนี่ย โอ้ เกือบหมดแล้วครับ หมด เอ้ย ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันสักหนึ่งใบนะครับ มาเปิดการันตี Sparking นะครับผม ลุยเลยครับ จัดมาครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับ ว่าเราจะได้จีเลน Full Power หรือเปล่านะครับ มาครับ สาธุ สาธุครับ ขอให้ได้ครับ ไม่เอาแล้วนะครับ UI ได้พอแล้วครับ 6 ดาวแล้วไม่เอาแล้วครับ ตก meta ไปแล้วด้วยนะครับ ยังไงครับ โอ้โห ฉากอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็น Red Pool Silver Pool หรือว่า Golden Pool นะครับ แต่ผมคิดว่า Silver Pool นั่นไง โอ้โห เป๊ะๆแต่ warp ครับ warp ปล่อยพลังขึ้นเต่าอัดหน้าไปนะครับ ลูกผมก็จะป่วนๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ซนครับ ตอนนี้วัยกำลังซนเลย ยังไง
What? What the fuck?
โอ้โห แค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แบบนี้เกลือยับยับเกลือไม่เกลือยับยับนะครับ เพราะว่าได้ตัวใหม่มา2ตัวครับ อย่างโกคู UI กับโกฮังตายเกิดนะครับผม โกฮังร่างเด็กที่พิกโกโลมาช่วยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ตัวหน้าตู้สำหรับผมมันก็เหมือนจะเกลือนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เอาเท่าที่มีนะครับ แต่เดี๋ยวผมอาจจะเก็บเพชรต่อแล้วไปเปิดนอกรอบที่หลังนะครับผม ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมารีวิวโกคู UI นะครับ ถึงจะเก่าแล้วแต่ก็อยากเล่นนะครับผม แล้วก็จะมาเล่นตัวโกฮังเด็กด้วยนะครับ โอ้บังกล้องพ่อหมดเลยลูกเอ้ย
No.
เอางั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลูกซนแล้วครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ